เฮ้ยแตกเพื่อน
รวยแล้วเพื่อนเรารวยแล้ว
โอ้ย รวย
เฮ้ย
มันได้เงินอีหลีอยู่เพื่อน
ได้อีหลีแล้วเนาะแต่ว่าเฮาเฮาว่าตัวอย่าไปเล่นต่อเพื่อน
มันก็แล้วแต่ดวงดอกวะ เอ้า มันเล่นอีหลีตัวน่ะ
ป่ะป่ะเฮาไปเบิ่งกันเล่นป่ะ มันเดหมานบ่เพื่อน
บ่ว่ากูบ่น่าเล่นเลย
สู้บ่ไหวก็อย่าฝืนเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนเจมส์มีเงินโอนให้เราบ่ เราอยากปั่นสล็อตว่ะ เดี๋ยวเราเอาเงินสดไปให้
มึงเล่นหยังนี่
ปั่นสล็อตอยู่
ไผพามึงเล่น
หมู่เห็นหมู่เล่นก็เลยอยากเล่นนำ
เงินในกระเป๋าหลายๆมึงออมไว้ไว้ไสหมด
เติมเกมไว้แล้ว
คันมึงสิเล่นเกมจั่งซี้มึงบ่ต้องมาเป็นลูกแม่อีกต่อไปเลย
เงินที่กูออมมาตั้งโดนเบิดไปกับเกม
โอ้ไปได้หมันบ่
บ่บ่เราเซาเล่นแล้ว
เอ้ามันก็เศร้าเลย
ต่อไปนี้ผมสิตั้งใจอดออม สิใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุด เทื่อแม่เราสิหามาได้แต่ละบาท มันทุกข์ยากส่ำใด